จะพาไปเก็บผักกระถินพี่น้องเก็บเก็บผักกระถิน ริมรั้วอยู่ในป่านะคะ เมนูเที่ยงของเราวันนี้คือส้มตำนะคะทุกคน ส้มตำต้องกินกับผักกระถินใช่ไหม ไปดูต้นนี้ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปกัน นี่หมักพันน้อยพ่อพี่น้องหมักพันน้อยหมักพุทราน้อยนะจ๊ะหมักพุทราน้อยนี่นี่นี่อ้ายหมักพุทราพ่อ ได้แล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าพ้อกันอีกแล้วกับมื้อเที่ยงโชติกาชาแนลจ้าพี่น้องค่ะตำบักหุ่งเฮิม ส้มหมูจ้าสุกแล้วนะคะไข่เจียวนิดหน่อยนะคะเฮ็ดให้สามี แบ่งมากินอันนี้จะเป็นหมูหมักสไปซี่ค่ะฝ้าอบเอาจ้า ไม่ได้ทอดน้ำมันนะคะอบเอานะคะ ผักกระถิน มีอ่อนมีมีพอดีน้ำจ้ะผักสลัดบักแตงมะเขือถั่ว ตำบักหุ่งเฮิมพี่น้องหน่วยซ้ำเนี่ยเนี่ยตำเครื่องหน่วยพร้อม <laughs> กินผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อหนึ่งข้าวเหนียวข้าวไหม้อีพอแซ่บๆมาแต่อุดรจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ หิวแล้ว นี่นางเอกของเฮา บักกล้วย เข้ากันขนาดจ้ากินกับข้าวเหนียวเนาะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาวางไว้ก่อน เอาไว้แก้เผ็ดจ้ะ ก็สิถามแล้วจ้ามื้อใดก็ตำแต่บักหุ่งเฮิม เฮิมซุหน่วยจ้ะบักหุ่งป้าน่ะ เป็นพันเฮิมไหม เบิ่ง หน่วยท่อกำปั้นเนี่ยจ้ะก็เฮิม แซ่บๆนำกันพี่น้อง หมูอบสไปซี่จ้ะ เผ็ดนิดๆ ขั้วไข่ <laughs> ถ้าทอดมันต้องเป็นแผ่นนะพี่น้องเนาะ ขั้ว ขั้ว บ้านหนูเอิ้นขั้ว ใส่เนยจ้ะบ่ได้ใส่อั่น น้ำมันเด้ใส่เนย ทอดให้สามี เอามาซิมนำ โอ๊ย ผักกระถินอันนี้อ่อนจ้ะ กินกับตำมะฮุ่ง ไปเก็บเมื่อเช้านี่ นี่กำลังพอดี แต่ตอนเป็นสาวบ่กล้ากินเด้นี่ย้านปากเหม็น <laughs> อายผู้บ่าวไปจั่งซั้น ซุมื้อนี้บ่ ทื่นมันโลด ว่าแต่อยาก ฟังเสียง กรอบด้วยค่ะ ส้มหมูก็แซ่บ ขอบคุณจากร้านพี่การนะคะ จากร้านอัยรานะคะ ที่เอามาฝากนะจ๊ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ อืม อืม กรอบดีขนาดไหมจ๊ะ แต่งพระเขาพระนามให้สามีแล้วก็มากินนะคะ เสียงเพิ่นกินอยู่ในบ้านก้องแก้งก้องแก้ง พาออกมากินหลังบ้านนะคะ กินอยู่หม่องครัวเลย เพราะว่าฝ่าทำคลิปนะจ๊ะเนาะ อายสิเว้าอายเราเบิ่ง <laughs> เวลากินแล้วมันจะหอมเนยไหมพี่น้อง อืม อุ้ย ลมหนาววีวีจ้ะพี่น้อง หนาวบ่หนาวซื่อเด้ หนาลอก แห้งเบิด อืม ออนซ้อนความกรอบ สีขนาดนี้ต้องไปแบบ ไปหาสุกนะจ๊ะ อืม กินแล้ว กินแล้วบ่ต้องแปรงฟัน ไปดมดังพัวแบบนี้เนาะ <laughs> สิบ่ถือบักกอกเพิ่นหรอพี่น้อง โอ้ยแซ่บตำบักหุ่งพี่น้อง มาเด้อ ฟ้าใส่น้ำปลาร้าพี่ใหม่นะจ๊ะ น้ำปลาร้าพี่ใหม่ตำ อัน เพราะว่าหยังติจ้ะ มันก็แซ่บอยู่นะพี่น้องแซ่บอยู่แล้วแบบ ที่สำคัญเลยกลิ่นกลิ่นของน้ำปลาร้าจ้ะ เวลาเราใส่มือแม่นบ่ เขาไม่ติดมือแรงอ่ะจ้ะ กลิ่นมันไม่ฉุนแรงอ่ะ ถ้าใครซื้ออันส้มตำนะจ้ะอยู่ร้านอาหารมากิน แบบเขาซื้อมากินบ้านอ่ะ แล้วเขาใส่มือแม่นบ่อย่างพวกตำปูม้าปูหยังจั่งซี้ แต่ว่า เวลาเขาไปล้างมือพี่น้อง มันติดมากติดหนึบเลย ฟอกสบู่ฟอกน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาล้างมือแอลกอฮอล์อะไรก็ไม่ออกพี่น้อง แบบเหม็นหึ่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 น แล้วเวลาไปอยู่ไกลสามีก็แบบ เกรงใจเพิ่นอะ แล้วพอกินน้ำปลาร้าของอันอันพี่ใหม่นี่ก็เพราะว่า บ่เค็มแห้งแหม ก็ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะมัน มีหลายเจ้า ให้เลือกเนาะ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็มักพี่ใหม่จ้ะไม่ไม่เหม็นแรงแล้วก็ไม่เค็มบ่เค็มหลาย อืม กินผักกระถินให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ อร่อย เหลือแต่ตอนบักพริกบัดนี้เอ้า จุกแล้วจ้ะพอแล้วเบิดข้าวหลายแล้ว แก้เผ็ดกันนะ
มาเด้อมาเด้อ กินมะกล้วยกับข้าวพี่น้อง
แซ่บด้วยจ้ะมันเข้ากันดีดี หมากกล้วยสุกกับข้าวเหนียวพี่น้อง เบิดแล้ว อืม อืม พูดหน่อย กรอบมากพี่น้อง เสี่ยวพันธุ์ไปปลูกเอาแนวไปปลูกก็ได้จ้ะไม่มีเม็ด อืม กรอบหวานมากพี่น้อง แซ่บ อันอันว่าแต่แซ่บแซ่บ อย่าถามถึงหุ่นนะจ๊ะ อิ่มแล้วจ้า เบิดแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโชติกาชาแนลด้วยนะคะ พี่น้องคะ เป็นหมู่กันเพื่อนกัน ทักเข้ามา คอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อจ้า ฟ้าตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ